ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes ช่องสำหรับคนรักรถหรูและรถใหม่ ที่มาแรงที่สุดทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปชมรถกระบะที่แข็งแกร่ง และดุดันที่สุดแห่งปี 2025 Isuzu D-Max ใหม่ล่าสุด หากคุณชอบพลังความทนทานและดีไซน์ ล้ำสมัยในคันเดียวบอกเลยว่าห้ามพลาด Isuzu D-Max ปี 2025 ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่มันคือยานพาหนะที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สร้างขึ้น เพื่อรองรับทั้งงานหนักการผจญภัย หรือแม้แต่การขับขี่ ในชีวิตประจำวัน Isuzu ยังคงรักษาชื่อเสียงเรื่องความทนทาน พร้อมปรับโฉมให้ดูใหม่ สดและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย รูปลักษณ์ภายนอกของ D-Max รุ่นใหม่นี้ดูดุดันกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางให้ความรู้สึกทันสมัย และปลอดภัยยิ่งขึ้นซุ้มล้อบึกบึน พร้อมความสูงจากพื้นแบบรถออฟโรดทำให้ดูทรงพลังสุดๆ เส้นสายตัวถังยังถูกออกแบบ ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นล้อแม็กสีดำแบบใหม่ สีตัวถังหลากหลาย และแผ่นกันกระแทกเสริมความพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคยหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะหนังปรับไฟฟ้าพื้นที่นั่งกว้างขวางมีช่องเสียบ USB ครบทุกจุด Isuzu พัฒนาให้ภายในสะดวกสบาย และเหมาะกับการขับทางไกล หรืองานหนักแบบมืออาชีพ เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร ให้อัตราเร่ง และพลังการลากจูงที่เหนือชั้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ และธรรมดา 6 สปีดให้ผู้ขับเลือกตามสไตล์ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ ลดแรงกระแทกเมื่อลุยทางขรุขระหรือปีนเขา ในด้านความปลอดภัย Isuzu ใส่ใจไม่แพ้เรื่องพลังมา พร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ADAS เช่น ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อถอยหลัง และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เรียกได้ว่าเป็นกระบะที่ปลอดภัยที่สุดรุ่นหนึ่งของปีนี้ ราคาของ Isuzu D-Max ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 1,350,000 บาท และสามารถพุ่งไปถึง 1,950,000 บาท ในรุ่นท็อป เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับทั้งสมรรถนะเทคโนโลยี และความทนทานคุ้มเกินคุ้ม จุดขายหลักของ D-Max รุ่นนี้คือความครบเครื่องไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานลุยป่าหรือขับในเมืองรถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกสถานการณ์มันทั้งแข็งแกร่งฉลาดและเท่ในทุกมุมมอง ขอบคุณที่รับชม Auto Speed Vibes ถ้าคุณชอบรีวิว Isuzu D-Max ปี 2025 ฝากกดไลค์คอมเมนต์ฟีเจอร์ที่คุณชอบที่สุด และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรถใหม่สุดเท่ของปีนี้แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขับเร็วขับลื่น ต้อง Auto Speed Vibes